สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะมาสรุปสองตัวล่างนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันนะครับเพื่อนำไปเป็นแนวทาง ต่อไปนะครับ ผลสรุปนะครับงวดนี้ก็มาจากสูตรที่ลุงเนียงได้ลงให้ท่านผู้ชมไปนะครับ ทุกสูตรจะต้องมารวมกันในคลิปนี้นะครับเฉพาะสูตรล่างนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับเป็น สูตรหลักสิบนะครับ เลขสูตรล่างงวดนี้นะครับรู้สึกว่าจะมี หลักสิบล่างกับ หลักหน่วยล่างแค่อย่างละ สองสูตรเท่านั้นนะครับอย่างละสองสูตร คือชนกันออกมาแล้วก็จะได้แค่สูตรเดียวนะครับเช่นสูตรแรกนะครับสิบล่างนะครับสองสูตรนะครับ ชนตัวเดียวนะครับชนแล้วมาก็คือชนได้สองนะครับก็คือสูตรนี้นะครับ แล้วก็ สูตรต่อมานะครับเป็นสูตรหน่วย ล่างนะครับ เป็นสูตรหน่วยล่างสองสูตรชนตัวเดียวนะครับ ก็ ผลปรากฏสองสูตรชนกันตัวเดียวที่เลขแปดนะครับชนกันที่เลขแปดนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ อ่าต่อมาทีนี้วิ่งตัวเดียวบนวิ่งตัวเดียวล่างขออภัยนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนั่นแหละครับ อันนี้ได้สองนะครับตัวเดียว ได้สองก็คือสูตรนี้ แล้วต่อมา สองสูตร อ่าอันนี้จะแยกนะครับสองสูตรชนกันก็คือ มีสูตรที่หนึ่ง ห้าแปดสูตรที่สอง หนึ่งสองนะครับห้าแปดกับหนึ่งสองนะครับสองสูตรนี้นะครับ แล้วก็มาต่อมานะครับอีกสองสูตรนะครับเป็นสูตร สองตัวล่างหกคู่ไม่ต้องกลับนะครับ แยกเอาเฉพาะสูตรมานะครับไม่เกี่ยวกับจับคู่ ลุงเนียงจะมาสรุปหาตัวเด่นนะครับตัววิ่งนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งได้สอง ห้า เจ็ดสูตรที่สองได้แปด เก้านะครับ สอง ห้า เจ็ดแล้วก็แปด เก้าก็คือสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะครับ ทีนี้อีก สองสูตร เป็นสูตร สองตัวล่างหกคู่ไม่ต้องกลับอีก นะครับ ก็ ทั้งสองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สอง หก เจ็ดกับห้า แปดนะครับ สอง หก เจ็ดกับห้า แปดนะครับเห็นไหมครับสองสูตรนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรนี้นะครับเป็นเป็นสูตร สุดท้ายนะครับ ก็ เป็นสูตรเด่นล่างสองสูตรชนแล้วมานะครับ ก็สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สองสูตรที่สองได้สาม สี่นะครับก็คือสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับ เอาละทีนี้เราก็จะมาสรุป ตัววิ่งกันนะครับว่าจะได้วิ่งตัวไหนนะครับ เรามาดู ที่เลขสองก่อนว่าชนกันกี่สูตรนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตร ห้าสูตร แล้วก็หกสูตรนะครับสองมีทั้งหมดหกสูตรนะครับ หกสูตรนะครับ ทีนี้มาดูแปดนะครับ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร สี่สูตรนะครับแปดมีสี่สูตรนะครับ อ่าทีนี้มาดูห้ากันนะครับ ห้า หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรนะครับ ห้ามีสามสูตรนะครับ ห้ามีสามสูตร ห้ามีสามสูตร หนึ่ง มีสองสูตรนะครับ หนึ่ง นะครับหนึ่งมีสองสูตร แล้วก็เจ็ดมีสองสูตร ทีนี้เราก็มาสรุปเลขวิ่งกันนะครับสำหรับสามกับสี่ ก็ไม่มีตัวชนนะครับ ก็ตัวที่มีเลขชนก็มีแค่ ห้าตัวนะครับก็คือสอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ แต่ทีนี้เลขล่างนะครับ แปดนั้น นะครับ ติดดับนะครับเพราะฉะนั้นลุงเนียงจะไม่จับนะครับสำหรับเลขแปดนะครับตัวล่างนะครับ เพราะฉะนั้นกากบาทออกนะครับ จะเหลือเฉพาะสองกับห้ากับหนึ่งกับเจ็ดนะครับ เลขวิ่งก็คือสองนะครับชนทั้งหมดหกสูตรนะครับ สรุปแล้ว ก็คือวิ่ง สองตัวเดียวนะครับ อ่าวิ่งสองตัวเดียวจับคู่นะครับ สอง ห้า หนึ่งห้า สองห้า สองห้า นะครับ สองห้า หนึ่งห้า แล้วก็ สอง เจ็ดนะครับ อันนี้ก็สามคู่ สามหางเท่านี้พอนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่เดี๋ยวลงวันที่ให้นะครับลงวันที่ก็คือ วันที่สิบหก เดือนธันวา หกเจ็ดนะครับ สามคู่สามหางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชม ตัวเลขน้อยมากนะครับสำหรับงวดนี้ให้ท่านผู้ชมนั้นนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าอย่าลืมกลับด้วยนะครับอย่าลืมกลับด้วย ให้ท่านผู้ชมนั้น เอาไปพิจารณาดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อน ลาคลิปนี้ลุงเนียงขอฝาก หน่อยครับ สำหรับท่านใดนะครับต้องการของเสริมดวงนะครับกดดูได้ที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเนียงนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่ ซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมานะครับเพราะว่าดวงเหล่านั้น มันไม่เด่นนะครับเพราะฉะนั้น ต้องหาของมาเสริมดวงให้ดวงเหล่านั้นเด่นนะครับเพื่อจะได้โชคลาภจาก ตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้น กดดูได้ที่ตะกร้าสินค้า ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเนียงนะครับขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ตัวเลขทั้งสามคู่ก็ให้ท่านผู้ชมไปเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ